ขอประกาศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสังคมไทยคือสังคมหัวแข็นกฎข้อแรกที่สอนเราใส่กฎข้อสองไรใจเราใส่กดข้อสามใครไ่ใส่เราไม่ยอมคนไทยต้องใส่หมวกมันมีเหตุผลมากมายที่เราไม่ใส่หมวกกันนอกเดียวผมเสียทรงเดี๋ยวใส่แล้วไม่รอดขับไปแค่ปักซอยไม่ต้องใส่ก็ได้อันนอมันร้อนหัวเหม็นเดียวเพื่อนหัวเราแต่ถ้าลอคอของเราด้วยมันเงี้ วเจ็บและนิ่มเป็นพิเศษเพราะไม่ใส่หวกสุไทา์ก็เกิดอุบัติเหตุวันนี้เราต้องหัวแข็งและต้องห้ามปฏิเสธทุกเหตุเราใส่จะขับหรือซ้อนจะใกล้หรือไกลไม่ว่าจะหนาวหรือร้อนใครไม่ใส่เราไม่ยอมเดี๋ยวบัวออมคอมคนปลอดภัยตปเรื่องทุกคนดังนั้นเราห้ามรอมชอมเตรียมพราจริงจังและเราต้องช่วยกันมาล้มเลิกความคิดว่า i hey. hey.